สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวนะคะ ตลาดดอนทอยยังไม่เปิดนะคะ ช่วงนี้ยังบ่เปิดค่ะ ยังแถวๆนี้ยังมีอันโควิดโควิดอยู่ แถวๆอ้อมแอมใกล้ๆนี่ เดี๋ยวกับบ้านหนึ่งเดี๋ยวกับบ้านหนึ่งอีก เพราะว่าช่วงนี้หันมันยังเป็นเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงอยู่สั่น ไปใส่มาใส่ก็ให้ระวังตัวเองอยู่ ออกจากบ้านก็ให้ระวังไป อยู่ดีอันบ้านนั้นบ้านนี้ไปใกล้ๆกันก็บ่ได้ ไปหากันก็บ่ได้ เจอกันบ่ได้อีก ก็เลยยังบ่เปิดนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านก็ รอไปก่อนนะคะเอาไว้เปิดเมื่อใดก็จะได้ แจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ช่วงนี้ ยัง มีโควิดอยู่บางคนก็ยังบ่ฉีดยา ถ้าผู้ใดบ่ฉีดยาก็บ่ได้ไปไสมาไสก็บ่ได้ไปอันเพ่นพ่านไส กักตัวเองทีนี้เพิ่นก็เลยว่า บ่พาวเปิดถ้าเปิดเมื่อใดก็สิบอก รอคำสั่งจาก ผู้ว่าก่อนว่าซั่น ผู้ว่าสั่งก็จะเปิด แต่ช่วงนี้นะยังมี ยังมี มีการติด ติดบ้านบ้านใกล้ๆเรือนเคียงนะคะแถวๆนี้นะคะ แถวนั้นแถวนี้อยู่ยัง เดี๋ยวกระโดดพุ้นเดี๋ยวกระโดดบ้านนั้นเดี๋ยวกระโดดบ้านนี้ เพิ่นว่ายังพอได้เปิดว่าซั่น คนก็ยังบ่หลายขนาดขนาดตลาดนะ ขนาดเปิดตลาดประชารัฐคนก็ยังบ่หลาย คนก็ยังยันยานอยู่ยังยังกลัวอยู่ ยังบ่กล้าไปใส่ไก่นะ ถ้าถ้าไปก็ฉีดยา ถ้าใครฉีดยาแล้วก็ผ่านผ่านจังหวัดได้ ผ่านผ่านหมู่บ้านได้ไปหมู่บ้านใดเขาก็บ่อยากให้เข้าเด้ เพราะว่าถ้า คุยกันก็ยังบ่ได้คุยคุยกันนี่ก็ย้านนะพากันย้านกันเด้เห็นกันก็ย้านกันได้บัดนี้ฮะ ทีนี้ก็เลย ยัง ห่างๆไว้อยู่ยังบ่ทันได้ไปเจอกัน ยังบ่ทันได้ชุมนุมกัน ถ้าเมื่อใดเปิดก็สิได้บอกอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็รอไปก่อนเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ สุขภาพดี เฮงๆปังๆ นอนหลับฝันดีให้โชคให้หมาน ให้ได้โชคได้ลาภอยู่ดีสบาย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีอยู่ดีมีแฮง ทุกคนเด้อค่ะ สุขวันนี้ สุขตลอดไปและสุขตลอดปี มีความสุขวันนี้ มีความสุขตลอดไปและตลอดปี สุขภาพแข็งแรงวันนี้ แล้วก็สุขตลอดไปและก็ตลอดปี ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขกายสุขใจ อย่าเจ็บอย่าจน อยู่ดีสบายทุกคนเด้อจ้ะ โชคดีค่ะ มันๆค่ะ ติดตามต่อไปได้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า